เอาขวดนมขึ้นเลย ให้บอกให้ล่มน่ะนะ เอาขึ้น เอาขึ้นให้ได้นะ เอาขึ้นให้ได้นะ ขึ้นไม่ได้มันตีเลยเอาขึ้นยกขึ้น เออเอาขึ้นดีๆ เอาขึ้นให้ได้ เร็วเลยสาเก เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนตี เดี๋ยวโดนลำโทษเอาเอาขึ้นไม่ได้เดี๋ยวโดน เอาขึ้นให้ได้เลย เอายกขึ้นเร็วๆน่ะ เอาขวดนมขึ้นเร็วๆเนี่ยว่าได้เฮ็ดลมเนี่ยเฮ็ดลมลมอย่าเฮ็ดลม นั่น กินอิ่มแล้วก็เล่นบัดนี้เล่น ฮะ นั่น เขาให้ดูดนะ เขาให้ดูด เขาไม่ได้ให้เคี้ยวนะ เขาให้ดูดเอา เออ เออ อาเบบี อาเบบีของมามี อาเบบี เบบีน้อย เฮ้ยเบบีหิวนม อาเบบีหิวนม พอแล้วอิ่มแล้ว มึงมึงมึงไปไปเดินโชว์หน่อยเดินโชว์หน่อยดูสิ เดินโชว์หุ่นหน่อยเร็วๆเดินชูเดินเดินโชว์หุ่นหน่อยเร็ว เออไอเตียลำบกไอเตียลำบก ไอเตียลำบก ขึ้นมาอย่างไง ขึ้นมาอย่างไง นั่น เว้ยเว้ยเว้ยถึงเวลาบักดำปิดมันจะนอนแล้ว กินอิ่มแล้วมันก็จะนอน นานบ่ต้อง กินลำไส้เด้นั่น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  จิล่ม นั่นนั่นนั่นเป็นไดระบาด ถือตีอีกเด้บาดนี่ หืม พอ มานอน นอนตักแม่ได้เลยเร็วเร็วมาเร็วขึ้นมาเร็ว เร็วขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยเร็ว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  เร็ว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  มัดขึ้นแล้วนี่ โอ๊ยเจ็บโอ๊ยเจ็บอย่ากัดแม่โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ว้า เฮ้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  อาจารย์มูมีกี่ที่ตกสั่งอาจารย์มูมีกี่ที่ตกสั่งผู้อ่างลางจามแม่มันเถอะแม่เนาะมาที่มึงเถอะที่มึงเนี่ยตัดแตกตังปุ้ง จำที่มะเขือเปาะกระทะหน้าเป็น บักคุมลุมบักคุมลุม สั่ง ว่า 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 หยุด หยุด หยุดนะ เจ้าดำ